สวัสดีครับผม มาอีกแล้วครับ คอกซิ่งออนทัวร์ วันนี้อยู่ที่ปั๊มปตท ศรีบุญเรือง ที่จะไปเที่ยวที่จังหวัดเลยนะครับที่ภูเรือ เรากลับกล้องก่อนนะผม มาครับ รถก็ไม่เยอะนะครับวันนี้ ที่ปั๊ม จอดซื้อกาแฟครับ ซื้อกาแฟเซเว่น ที่เราคอกซิ่งออกมาเที่ยวครับ อ่าคอกซิ่งออนทัวร์เราเอาคอกซิ่งเที่ยวอย่างเดียว สัมภาระเราครับสิ่งของ เช่าห้องไว้ที่ เชียงคานครับ วันนี้เราขึ้นไปที่ภูเรือก่อนแล้วค่อยกลับลงมาที่ เชียงคาน ก็ห้องพัก ครับผม ซื้อกาแฟก่อนครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงที่ ภูเรือ ครับผม
โอ้ยชันมากเลย
มีร้านกาแฟ ลานจอดรถครับ กาแฟ ร้านของฝาก ก็จะมี รถ
น่าจะนะในพยากรณ์มันเท่าไหร่วะ
รถขึ้นไปบนยอดภูเรือ
ร้อนเลยหนายใจ
อ๋อเขาทำที่ขายของใหม่
ตรงนี้ยี่สิบห้าองศาเท่ากับอุณหภูมิ แอร์ห้องไอโอเลย
ทำที่ขายของใหม่แต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้ หากลับมาให้มาแวะ
ขึ้นไปไม่ต้องลงมามันในนี่ลูก
แต่มันดูด
โอ้ยโอ้ยขึ้น
ไปดู ไหนเห็ดอยู่ไหน ไหนเห็ดอยู่ไหน
หนูเห็นหนูนั่น
เหรอ <laughs> เก้าอี้ ที่นั่งพักค่ะ ที่นั่งพักรอรถจ้ะ ไปขึ้นรถกัน
ห้ามส่งเสียงดังเดี๋ยวพี่ต้องเงียบ
รถสองแถวขึ้นยอดภูเรือ ขึ้นสิบลงสิบ ครับ
สี่คน
ขึ้นกี่คนสามสี่คน
ป๊าเกียกินเห็ดแล้ว
เฮ้ย
หนูกินเห็ดแล้วคุณพ่อ คุณพ่อหนูกินเห็ดแล้ว
จ้า เออครับขึ้นสิบบาทลงสิบบาท ไป
ป๊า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 
จ้า
ป๊าป๊าแม่ไปกินเห็ดแล้ว นั่งตรงป๊าป๊าไปนั่ง
ได้จ้ะ
นั่งตรงเห็นปะ
เออ การรถ
คนละฝั่ง อะไร
บริการรถครับบริการรถ
ใช่สองแถวขึ้นไปข้างบน
ยิ้มหน่อย เออ
โอ้พี่ขึ้นเขาแล้ว
สี่คนครับเที่ยวนี้
อ๋อละคันไปเลย ไอ้นั่งดีกับเดียวโลกตก อยู่บนยอดเขาโคตรหนาวเลย
ครับไปแล้วโอ้ยตกมาก
ฮะ มันเด้งมันเด้ง
รถสองแถวครับ สบายสบายวันนี้ คนไม่เยอะเอาคัน สี่คน จะรู้ว่ายอดภูเรือ คนเยอะหรือเปล่า
ปกติกางเต็นท์นู่นนะ แล้วคนอื่นเขาไปลง
สิบหกองศา ไปเดินขึ้นไป
หนาวอ่ะแต่แดดแรงนะเนี่ย
ไป
สิบหกองศาก็จริงแต่แดดแรงแรงว่ะ
แดดสู้ ถ้าลงมาถ่ายกับป้ากันแล้วเนี่ยต้องมาขึ้นรถเลย
ไปเดิน เดินขึ้นไป โอ้ทางไปไหนไอ้ ภูเขา
ทางที่เราขึ้นมาเปล่า
โอ้นมันเป็นถนนไม่ใช่เหรอ ภูเขาไปนู่น
นี่ไงไอ้เข้ารถมาแล้วมา
ฝั่งนู้น
อืม
นู้นทางรถวิ่งมา
เราวิ่งไหลไหลลงนู่น
ฝั่งนู้นก็ใช่เออ ไป นี่ก็เป็นทางศึกษาธรรมชาติ
เดี๋ยวพี่โทรเข้าไปนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน โอเคนะ สิบหกองศา แต่นี่น่าจะยี่สิบแล้วแหละ
อาอยู่วิ่งไปนะหล่นนะลูก
โอ้โห มาชมบรรยากาศ วิวภูเขา
หันไปสามคน ว่ายเอาลูกมา หันหน้ามาแล้วไง พ่อหันหน้ามา
เดี๋ยวสิ
ไอ้เข้าไปใกล้ๆ หันหน้ามาลูก
ครับคือคือภูเรือนะครับ
มาหันหน้าพ่อมา ไปยืนไปยืนแม่ถ่ายรูป
สูงมากเลย จากระดับ
งั้นหนูนั่งรอพ่ออยู่นี่
โอ้ย ลมตรงนี้เย็น ลมตรงนี้เย็นมาก ข้างล่างจะเป็นอะไร พื้นที่ทำการเกษตร
ที่ไหนนะครับ ภูเขียว
นะอันนั้นเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งใช่ปะ
ความเหตุร้อยแปดสิบห้าเมตร ภูศาสตร์
อ่าดิ
ภูโป้ง ภูเปราะ ภูครั่ง ภูหาดไทย
เย็นดีว่ะ
ถ่ายรูปเดี๋ยวไอ้หน่อยเดย์ขอ iPad
โอ้โห
ขอกล้อง iPad
ข้างล่างเราจะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่เป็นอีกหมู่บ้านนึง นั่นตัวเมืองที่เรามา ที่ทางนี้ที่ไปนี่ไงที่เขาว่าทางมันชันมากอะเนี่ยอุโมงค์เขาลูกนี้ไป
ไปไหน ไปไหน
ไปไอทาง อะไรนะ สะพานน้ำเหืองอะ
เออ เขาปลูกอะไรกัน ยางพารา
ยาง อ้อย
ข้าว
อ้อยข้าวอ้อย
มีอ้อยด้วยเหรอ
น่าจะมีนะ แต่ส่วนมากน่าจะเป็นยางไม่มียาง
ยางพารา อะไรเป็นยางพารา โอ้ยภูเขาอย่างเยอะ
ไปกัน พ่อคุณพ่อพ่อมีปลาให้ด้วย
มีป้ายเตือนด้วยจ้ะ
อย่า อย่ามันระบังลื่น
จ้า โอ้ยรู้อีกนะ ระวังลื่น
ระวังลื่นด้วยค่ะมาถ่ายรูปให้มานี่ถ่ายกระดอกไม้นี่มา
มามามา
ไอ้นี่ถ่ายดอกไม้นี่ ไม่เอา ไอ้นี่นี่
ไม่เอาไม่เอา
มีตัววะฮะ
เฮ้ยมี พระด้วย ไปสาธุเร็ว <laughs> ข้างบนก็จะมี องค์พระพุทธรูป
ป้าจะสาธุแล้ว
จ้า
ป้าสาธุสิ
สาธุ
คุณแม่สาธุสิหนูเจอพระ คุณแม่หนูสาธุแล้ว
เด็กดื้อ เออ
ถ่ายอันนั้นให้ได้ไหมข้างหลัง
ก็จะมีพระพุทธรูป
ไปไหว้พระไป
ไว้กราบ ไหว้ขอพรแล้วก็ป้าย ยอดภูเรือ
ไป
สาธุไอ้สาธุ
ไอ้หันหน้ามา
สูงกว่าตรงเมื่อกี้หน่อยนึง
มีป้ายเตือน
แดนเจดินาชิน
เออ คนไม่เยอะครับปีนี้ ฮะ ฮะ เอาไปไหม เอ๊บ <laughs> ดังลง โอ้โห
อย่าตก อย่าตกลง
ตกลง อ่า
ไปอยู่นะ
โอ้ยลมเย็นดี
ขอหนาววันนี้
นั่งลงไม่ตก
ลมเย็นดีลมเย็นดี
เฮ้ยเป็นไม้ของบอ แต่ดูค่ะ
สาธุยังเอา นี่ตีตี ที่เอาไม้ตี
ไม้ตีเหรอ
ตีเบาๆนะคะ อ่า
สามทีสามที
อีกสองที
อีกทีนะอีกทีนะ เอ๊
ตีที่เปล่า
อะไร ขอทำไมนี่
นี่นี่ตี
ไม่นี้ใช่ถูกต้อง
โอเค
เคยรูปไหมคนแบบเคยรูปไหม ให้มันดังด้วย
ไม่เอาเอาเลย ไปถ่ายรอบๆก่อน ถ่ายรอบๆก่อน
อยากเอาก้อนเมฆกลับบ้านไหม
กอดก้อนเมฆไว้ไอ
ความชื้นเยอะเมฆเลยมี
ไอ้ที่เป็นเงาดำๆนี่คือก้อนเมฆใช่ไหม
เงาดำเมฆ
เออ โอ้ยภูเขากว้างเลย
นี่ก็ไทยหมดแหละแถวเนี้ย
สุดลูกหูลูกตา
นู่นบ้านเห็นเห็นเห็นน้ำโขงแถวนู้น
สุดลูกหูลูกตาเลยภูเขา เยอะมาก
เป็นดอยเปิดมันเป็นแบบภูเปิดใหญ่ภูสูงที่สุดตรงนี้
เออ
ฝั่งนู้นก็ ไอไปทางภาคเหนือแล้วเนี่ยไปอุตรดิตถ์แล้ว
ไอไอเดินตามพ่อทำไมก่อน ลื่นมันลื่นนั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 ่น
อ่ะ
มานี่มานี่ขึ้นมานี่เลย มาว่าทำผมดีๆนี่นะมันไม่มัดจุกให้ดีกว่ามา มาไม่มัดจุกให้
ไม่ปัด
มัดจุกดีกว่ามา
เป็นก้อนหิน
ผม
บริเวณรอบๆยอด
เฮ้ยหนูเจอหนูเจอ
มาแม่ถ่ายไป ไปไปยืนตรงนี้
วันนี้คือวันที่ สามสิบ สามสิบธันวา หกหกนะครับ แต่ว่าคนก็ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เหมือนที่มาเมื่อก่อนเมื่อก่อนคนจะเยอะกว่านี้ แต่ อะไร ถ่ายรูปอีกแล้ว
ลูกปัจจัย
แต่ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ มา เดินวนกลับมาเจอที่รถ สองแถวเหมือนเดิม รถวนขึ้นมาเขาก็จะมาจอดรออยู่ตรงนี้นะ จอดรอคนละสิบบาท ขึ้นยี่สิบลงเอ้ยขึ้นสิบบาทลงสิบบาท ต่อคนนะครับ ขาลงแล้วก็ เลือกลงเลยว่าจะลงคันไหน ก็เดินเที่ยวกัน รถก็จะมาคนก็ทยอยมาเรื่อยๆ คนไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ โอเคครับก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ข้างบน ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะ ลงไปที่ ห้องพักกันนะครับ นี่คือแผนที่ ที่เรามีพระพุทธรูป จุดสูงสุดแล้วยอดภูเรือ เดินลง หาหญ้าไผ่ <laughs> เราจะเป็นศึกษาธรรมชาติ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ทยอยขึ้นมากัน เรื่อยๆครับ
แบบมันไกล
ขาลงเบรกอย่างเดียว ขาลงเบรกอย่างเดียว
จะตัด
เออ
ไกลหน่อย
กล้องมองกล้อง ถึงแล้วไวมากเลยโอ้ ทำไมอะก็แม่พามาเที่ยวจะไปถึงอะไรเร็วจัง
อยากเข้าห้องพักแล้ว
ไปดู ไปดูไอ้นั่นก่อนสกายวอล์กก่อน
อ่ะเอามีของฝากไหมมีร้านของฝาก
กาแฟกาแฟ
กินมากกาแฟโบราณ
ไม่
พ่อ
ดีก็เอา เอ้ยเสื้อภูเรือเอาป่ะ
เอาไหม เอาไหม
เอาอะไร
กาแฟ
เอา
เสื้อเด็กแปดสิบแต่เสื้อผู้ใหญ่ร้อยนึงเอากาแฟโบราณ
ป๊าป๊าไปซื้ออะไรป๊าป๊า
เสื้อภูเรือจ้ะของฝากจ้ะ เอาไหมอายสิ ของอายพอดีเลยเลย
เอ้ยลูก L แล้วจ้ะ
เอาละ
สีอะไรเอาสีฟ้า
เอ็ดเอ็ด
ป๊าป๊า
นี่ไง L อ่ะ
มีของผู้ใหญ่ด้วยเนี่ย
อืมของเด็กเวอร์
อ๋อ
เอาดิ
เอาสีส้มไหม
สีส้มมา มียังดิ
เออ
ของเด็กแปดสิบบาท
นี่ เอ็กซ์ แอล เอาป่ะ
โอ้เล็กจังเบอร์ L
หมวกก็มี
อืม
ไป
ไป
ฝากอาหารการกินโจ๊กมาม่า
ระวังสูโอ้โหได้หมวกเลยหนึ่งใบโต้รุ่งคืนนี้
ระวังนะจ๊ะ นี่นี่ก็กาแฟโบราณ
มันนะสิ แม่คะหูมันนะสิค่ะ
โอ้มันกระดิก
ค่ะหูมันอดีตค่ะ
โอ้มันกระดิก
ระวังลื่นนะลูก
นี่บันไดก็มีจ้ะ
โอเค แล้วทำไมก็ไม่ทำทางดีๆอะ โห
มันลาดชัน
หัวจะฟาดอ่ะ จ๋าโอ้ยมีกระดิกหูได้ด้วยวะ อ่ะกระดิกให้พ่อดูก่อนเลย
ติ๊ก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 
กระดิกดิ
กดไปกดไป
กดใหม่ให้พ่อหน่อย
กดแรง
อ่ะ
ราคา
ข้าวร้านอาหารของฝากมาไปตรงนี้ก็ได้เอา
เสื้อหนึ่งตัวภูเรือ
ไป
ขยะเขาบอกว่าทิ้งขยะ
ห้ามทิ้งขยะ ใช่ป่ะ อะไรช่วยกันรักษามาตรฐาน ห้ามทิ้งขยะ คิดอะไรหรือเปล่าคะ
อย่าทิ้งลง
ลงล่างลงล่างนะคะ เออขาลงไม่เหนื่อยว่ะขาขึ้นเมื่อกี้เหนื่อยว่ะ เอากระดิกหูให้พ่อดูดินั่นแล้วไปเดิน
เออ
เออ ทางดีๆอีหนูก็ไม่เดินหรอกลูก
มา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 
ได้ภาพนี้ ทางดีๆไม่เดิน ได้ภาพนี้ด้วยตอนที่รถ กระดิกหูดิ๊กดิ๊ก
ไป
ดิ๊กดิ๊กก่อน
น่ารักฉี่ใส่
เชิญไปที่ลานจอดรถ
กระดิกหูติ๊กติ๊กก่อนแล้ว ส่งสัญญาณก่อนส่งสัญญาณก่อน เหนื่อยมากเลยส่งสัญญาณก่อนเลย
ระวังรถนะจ๊ะ ไปไหนกันต่อ
ไปสกายวอล์กแล้วก็เข้าที่พัก
ไป
เข้าที่พักแล้ว
ไประวังล้มระวังล้ม
สกายวอล์กอยู่ไหน
อ่ะโอเคเราไปต่อที่วัดวัดอะไรนะ
อะ
วัดอะไร
วัดอะไรวะ
นี่ไงวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง
อยู่ตรงไหน
ข้างๆกันไง
ว่าที่มีสกายวอล์กอะ
สกายวอล์กเหรอ
สกายวอล์ก
วัดอะไร
โอ้เชียงคานเลย
เราก็เราก็ต้องไปนู่นไม่ใช่เหรอ
อยู่แล้วไง
ไปนู่นเลย
ไปเด็ดปะ
ปวดฉี่ไหม
ไปครับเราไปต่อกันที่เชียงคานกันเลย
พ่อแม่ไปฉี่ก่อน